Bomb located by Op four.
มาปะ วางกล้องก่อน <coughs> เอ้าไม่มีใครช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
ไม่เชื่อ
โดนกาลียิงอะ เอียฮิบาน่ามา มึงไม่เห็นได้ไงวะ
โอ้เพื่อนแม่งก็ไม่ spot ให้ดีว่ะมึงนอนเจ็บไปแล้วน่ะเฮียไม่มีใครช่วยมึงหรอกไอ้ควาย
Op four, last op standing.
ทำไมมันนอนมัน นอนเจ็บแล้วมันไม่บอกเหรอ
Op four eliminated. Mission successful.
อืม
อะไรวะ ใครก็ได้ไปปิดแฮตบนนั่นน่ะ เดี๋ยวกูปิดให้ก็ได้วะ
Ten seconds.
ทีมแม่งใจร้าย
Five seconds and counting. Bomb located by Op four.
One for the fry โลมอ่ะโชว์ มันไม่มาวะ ได้ไหม
น่าที่เหรอ
Op four last.
กะลีเนี่ย
Yeah, boy. You have been spotted by hostiles. Fall back.
แตก
Op four eliminated. Mission successful.
โอ้ย เข้าวะ เอ้าไม่เห็นได้ไงวะ โอ้ฮ่า โคตรหล่อเท่ รำโดยแบบฟลอเรนติโน